เซฟทำหน้าดุว่ะ
ทำหน้าหมาหอยให้ก็ได้
โอ้ย
ใช่จ้า
เช็คหมด
ทำเหี้ยอะไรกันอะ
อัปเดตเช็ค เยอะ
เดตเช็ค
ตลกอ่ะ
หยุดดิ
ไม่ได้เอา
พวกมึงอ่ะ หยุดดิพวกมึงอ่ะ
ว่างอ่ะเนี่ย
เออ จบวงจรบาท
ถ้าเงินเหลือเน้นซื้อเลือดไหม
ฮะอะไรนะ
ถ้าเงินเหลือเน้นซื้อเลือดไหมเลือด
อ๋อเน้นซื้อเลือดไหมเหรอเฮ้ยถ้าเราเจ๋งพอก็เลือดก็ไม่จำเป็นว่าวะ
เอาแล้วรอบก่อนคือตายได้ไง
ฮะตายเพราะไม่มีเลือดไงไอ้เหี้ย
มาแล้วไอ้อะไรอ่ะ เห็นนะ
ไม่มีอะไร
กูเห็นนะ
ไม่มีอะไร
ทำของ
ไม่เหมือนคนทำพันแปลกแตก
ไม่ใช่กู
กู พอใจไหม
มึงเหรอ
เออ1,800เดี๋ยวกูทับโอทีคืน
โออะโอที
ทำโอที
เกมนี้มันไม่มีอะดิ
อ๋อ
เดากันทั้งฝูง
ใช่ไหมเหรอ
ไอ้เหี้ยมีคน บีมมาขนคอมกับกูหน่อย มึงก็ได้ไอ้เหี้ย ไม่ว่างทำเหี้ยอะไรอยู่
หลีตายอยู่
คุยตบแม่งดิไอ้เหี้ยนะมึงอยู่ใกล้ๆตบแม่งดิ บอกว่ากูฝากตบก็ได้ไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย สบายสบายว่ะ องศาพนักพิงอยู่ที่ 45 องศา
คุยพ่อสุนทรภู่ไอ้สัตว์
เล่นหลังเล่นได้ ผีเด็กพี่เด็ก
พี่เด็กพี่เด็กพี่เด็ก พี่เด็ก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  พี่เด็ก
ข้างบน
Slender Man Slender Man Slender Man อยู่ตรงนี้อยู่อาจารย์เอ๋ เออไปหรือยังนะไปหรือยังยังไม่ไปไอ้เหี้ยแล้วแถมโยก เธอโยกอยู่ในฟอร์ยังอยู่อีกไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะไป ไปก็ได้วะ อะไรวะน่ะ
ติดบั๊กติดบั๊ก
ย่อดิย่อดิอ้าวโอเค
คนเพิ่งจะออกมา เบิร์ดกันโหลกกันเฉยเลย
โอ้โหแล้วก็จอดแช่ไว้แบบ
แช่ไป
เติมแก๊สอยู่ไอ้เหี้ย
มึงจอดแช่จนเปื่อยแล้วมั้งไงรถเข็นนะ
มันทะลุ
เต็มเต็ม
สวย
ไหวปะเพื่อน
ไหวต้องชี้ลงพื้นไว้ก่อน
กูเตะทำไมเลยรอบ
เย้ย
เย้ย
ไอ้เหี้ย อุ้ย ไอ้เหี้ย
ทำอะไรอ่ะ
แล้วแม่งมีเหวอยู่นั้นไอ้สัตว์
ยังชอบ
มันโดนลากไปไหนไม่รู้อ่ะมึงจะหาเจอปะล่ะ
เนี่ยลงอีกรอบ เนี่ยเดี๋ยวดูนะดูเนี่ยดู
ดูคุยอะไรหุบปาก
ไอ้คุยล่วงไปแล้ว
อะไรอ่ะทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ใครทำอะไรอ่ะ
ไอ้คุยตกน้ำ
คุยตกน้ำ
มันตกได้ไงวะ
อ๋
เย
อไอ้เหี้ยไอ้คุยยังไม่
้
เอาศพไปคุย
เกิด
อ้าวคุย เล่นน้อย เล่นน้อยคอยนานเลยเดี๋ยวเอาถุงเงินลงก่อนหัว เอาถุงเงินให้มันลงก่อน
ถือหัวไปถือหัวไปถือหัวไป
ถือหัวไปถือหัว
เงินสำคัญกว่าไป
อืม
ถุงเงินสำคัญกว่าจริง
เงินสำคัญกว่าเพื่อนไอ้เหี้ย
กี่ล้านเนี่ย
ถุงเงินสำคัญกว่าจริง
ไม่เพื่อนมันถือได้ไง
อ๋อ
เพื่อนอยู่ในอ้อมกอดของเรา
เพื่อนมันไม่แตกไง
แต่เราลืม
เพื่อนมันไม่แตกเพื่อนมันแตกยากอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่เพื่อนแตกยาก
คราวนี้กูไม่มีปืนแล้วด้วย
นี่ไงใครบอกไม่มี อะไรวะน่ะใครตายอีกแล้ว
เลเซอร์
เย้ยบายบาย
ลื่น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 
ไอ้เหี้ยลื่นชิบหายเลย
ลื่น ลื่นจัดๆเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาว่ะเกินไป
เอาว่ะ
มันจัดมันจัด
ไอ้เหี้ย เออ โดนไปดิ
เอาละเอาละ
เอาละ
เอ้ยรอด
เอ้ย
เอ้ยเอาว่ะโอ้โหเจมส์บอนด์
เอ้ย
เอาว่ะ
โอ้โห
Resident Evil
อย่าไปเรียกเขาว่ากันนะเรียกเขาว่าลีออน
ลีออน
อะไรวะ
สัตว์เอ้ยสาวชม
อะไรวะ
กู
จี้สวัสดีครับ
ไม่
อะไร
ไม่เหลือใครแล้วบอก
น่าชมเลยเขินเลย
เฮีย
ลีออน
อุตส่าห์ให้
ไอ้เยอะไม่น่าชมเยอะเลยแม่ง
อุตส่าห์ให้ใบเซอร์แล้วไอ้สัตว์
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย energy เยอะอยู่
ต่อเลยต่อเลยชัดชัด
ต่อเลยต่อเลยชับชับ
เก่าแล้วเนี่ย รู้อายุเลย
อย่าเพิ่งเล่นตอนนี้อย่าเพิ่งเล่นตอนนี้ได้โปรด ถึงมันจะน่าหมั่นไส้แต่ได้โปรดไอ้เหี้ยไปเก็บของก่อน
คิดนานด้วย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
แล้วทำไมไม่ถึงกัน ทำไมมันส่วนเกินอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมลูกแก้วร่วงอ่ะ
ไม่รับ
ไม่รับ
อีกจอ
ทุย
ทุย ตาย
เดี๋ยวมันเลยเพื่อน
เยอะเย้ย
เอาแต่
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยรอดได้ยังไงอ่ะ
จริงอ่ะ
เออ
นี่ก็เจมส์บอนด์ว่ะ
กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆไม่ก็
เดี๋ยวกูเอาปืนยาสลบเอง
เออ
โอเค
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรว่าอะไรฮะว่าอะไรวะ
อะไรวะเนี่ยทำไมมันระเบิดอ่ะ
ตดไอ้เหี้ย
นิชาตกลงมาไม่มีอะไร
พอยสี่อยู่ไหนวะ
พอยสี่จะอยู่ทางขวาไอ้เหี้ยพี่จีบีอยู่ข้างหลังไม่เซฟ เห็นป่ะน่ะมึงเห็นอยู่ป่ะน่ะ
เห็น
โอเค
เอาหน้าไม้ไปยิงได้ป่าวะ
ได้แต่มันช็อตไงแต่ประเด็นคือใครจะยกอ่ะใครจะยกกับมึงอ่ะ
ก็ช่วยกันยกกูมึงกับกูไง
เอ้ยใจเย็นดิไอ้เหี้ย โอ้โหส้นตีนรีบไปไหน เอ้ยขอบคุณครับ
เท่ป่ะ
สุดเท่เลยเพื่อนศพในนั้นมีกี่ศพอ่ะมีกี่ศพอ่ะตรงนั้นอ่ะ
สาม
อ๋อสามงั้นสามก็ครบสามก็ครบ
เย้ยมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเงิน
ไอ้นั่นใคร ชื่ออะไรใคร อ้าว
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 ไอ้บอสทำปล่อยตาย
ไอ้หน้าหีใครยิงกูเย็ดแม่
<laughs>
ฟังกูก่อน กูจะบอกว่าจอกูเห็นว่ามันกระสุนไม่มีไอ้เหี้ย
โด
น
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ไอ้เหี้ยจอกูไม่เห็นกระสุนนะเมื่อกี้
มึง โอ้ยเหี้ยหยุดจับดิไอ้เหี้ย
อยากกดกันได้ใช่ไหมอยากกดกันได้ใช่ไหมเนี่ย
เอาดันเข้าไปเลยเข้าไป
ยัดรถเข็นเลยเดี๋ยวกูขนเงินเอง
เหี้ยเดี๋ยวต้องมีคนตกเหว
สงสัยต้องใช้ปืนยาสลบแล้วมั้ง ไม่เป็นไร ไม่ตายไม่ตาย
ซอมบี้คือชีพ ไอ้เหี้ยออกไม่ได้ ออกไม่ได้วะ โอเค
อะไรวะ
ทันอยู่
อะไรวะ
ไอ้เหลืองๆนี่คืออะไรอ่ะ
อุ้ย เดี๋ยว เหลืองๆนั่นคืออะไร
เหลืองๆนั่นคืออะไรศพป่ะอันนี้ศพป่ะ
แต่หัว
ศพป่ะน่าจะศพแหละเหลืองๆนี่น่าจะศพแหละ
เหลืองๆอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
เหลืองๆนี่ศพแน่ๆไอ้เหี้ย
นู่น
เด็กดอกไว้
เหี้ยเหี้ยนี่ยายสัตว์ควย
โอ้ยเด็กดอก โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็มีรูอร่อยดีที่มีรู
ระวังเลยระวังเลย
เฮ้ยโอ้โห
มึงกูโดนอะไรเนี่ย กูอยู่กูดี
ๆแบะ โอ้ยโอ้ยไปแล้วหนึ่ง
ระวังนะเว้ยเจ็บจริงเจ็บจริงเจ็บจริงนะเว้ย เจ็บจริงนะเว้ย
มันไม่เสียเลือดเดี๋ยวเราเนี่ยไม่เสียไม่เสีย
ไม่เสีย
ไม่เสียเหรอทำไมตอนนั้นมึงยิงกูตายวะตอนเล่นแรก
ๆยิงใครอ่ะ
กูไอ้เหี้ย
ไม่เสียก็เหี้ยแล้ว
ไม่เสีย
ไม่เดี๋ยวมันขึ้น
36เหลือ11เนี่ย
ขึ้นรถไปเดี๋ยวมันได้คืน
ไปขึ้นรถเถอะ ตายไป
ไม่เสียไม่เสีย
ไอ้สัตว์ไอ้ตัวไหนตัวไหนเนี่ยไอ้มาซ้ำบอกว่ารับกัน รับกัน
ไม่เสียเลือดตายเลยไม่เสียเลือด
ไม่ได้ต้องซื้อของด้วย
ไม่เสียเหรอไม่เสียตายไปเลย
เล่นเล่นแม่งอยู่นั่นแหละไม่รู้แหละไอสัตว์ว่าปืนยิงมันออกมาก็เป็นกระสุนไอ้เหี้ย ไม่รู้ว่าปืนมันใช้ว่าปืนยิงออกมามันก็เป็นกระสุนไอ้
มีน้ำแข็ง มีน้ำแข็งด้วยนะข้างหน้าก่อน
เฮ้ยล่วงเฮ้ยล่วงอะไร
เฮ้ยล่วงนั่นไง รีบเดินไปไหนวะ
ไอ้บอส
ไอ้บอส
เชฟเพี้ยอะไรเชฟเพี้ยอะไร
เปล่าเฮ้ยอะไร
อะไรวะ ทำไมกรีดไม่ตัดไอ้เหี้ย
ไม่ได้
อ่ะมึงลงมาได้ป่ะมึง
กดตัว Q ได้ป่ะกดตัว Q ได้ป่ะ เออ เดินมาเดินมากูเดินมาเออ
ต้องสามคน
สองคนนะพอมั้ง
อ้าวแล้วใครมาเข็นรถเข็น
เดี๋ยวลองดูก่อนนะ
ไม่ตัดบ่อยนะเราอะอุ้ยข้างหลัง screamer Combo
เอ้ยทำไมของมันหล่นอย่างนั้นน่ะ
อ้าว
แจ๊บแจ๊บแจ๊บ
เออนั่นแหละเข้า point ไปเลย ถือไว้ถือไว้ถือไว้นั่นแหละถือไว้นั่นแหละ
หายแล้วหายแล้ว
ลองตกเหว
โอ้ยโอ้ยมันมากันเต็มเลยตายห่าแล้ว
โอ้ยเราอย่าโดน screamer ชนนะ
Screamer บอส
เรียบร้อย
อย่าโดน screamer ชนนะ
แล้วทำไมเป็นตัวเหี้ยนี่มาทำไมเป็นตัวเหี้ยนี่
ถ้ามาตัวนี้ง่ายเลย
เฮ้ยตายว่ะว้าว
ว้าว
โอ้โหแตกไอ้สัส
ไอ้หลอกแก้วทดลองใช่
เหี้ยคงความเศร้า
ดี
กูฆ่าผีที่บีไปแล้ว
เตรียมตัวนะครับ
มันมีของอะไรไหม
กูเนี่ย
ฮะ
โอ้ยตายห่ามันเห็นเราแล้ว
มัน
ไอ้ห่ามันเห็นเราแล้ว
ว้าวจ้าเอ๋ตัว
เฮ้ยโดดลงโดดลงโดดลงปล่อยจับจับจับ
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะจูอุ้ยเจอลูกตาเจอลูกล่วงไปหนึ่ง
เอ้ย
โดยลูกตาชิบ
คน carry มันเก่งเกินอ่ะเซ็งว่ะ
ไม่ได้พูดถึงบอสแน่นอนไอ้เหี้ย
อย่างน้อยไม่ใช่ไอ้เหี้ยบอสอะวันนี้ไอ้เหี้ยวันนี้ไอ้บอส creator
ไม่ไหวจริง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตกเหว เดี๋ยวกูตกเหว
ได้หนึ่งแล้วเก็บได้หนึ่งแล้ว
ไอ้เหี้ยจะสร้างคอนเทนต์แม่งอยู่นั่นแหละ
ไม่หยุดจริงๆคนนี้ unstoppable
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไปไนท์เลนคนเดียวมึงเอาคอนเทนต์อย่างเดียวเลยนะไอสัตว์ช่วงเนี้ย
Unstoppable อ่ะ
ชึบ
ได้
โอเคเอาขึ้นมาอย่างเงี้ย
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
เขาเรียก
เข็นคันหน้าบ้านไหม
กดเลยกดเลยกด
อยากเล่นเรือเท่ากดเป็ดครับใครอยากเล่นเรือเท่ากดเป็ดเลย
ใครอยากเล่นกด
เดี๋ยว
กด
กูกู
โอ้
เด็กเหี้ย